พาทุกคนมาเยือนชุมชนทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี หนึ่งในสถานที่ที่ใครได้มาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อบอุ่นที่สุดและมีของดีซ่อนอยู่มากมาย ทั้งธรรมชาติ อาหาร ผู้คน และวิถีวัฒนธรรมหลากหลายที่อยู่ร่วมกันอย่างงดงาม ทรายขาวคือภาพจำของความเป็นกันเอง พี่น้องไทยพุทธและไทยมุสลิม อยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน เกิดเป็นเสน่ห์ของชุมชนท่องเที่ยวแบบ local ที่ไม่ซ้ำใคร บรรยากาศเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังใจ บอกได้เลยว่ามาแล้วต้องหลงรัก และนี่คือศูนย์ให้บริการนักท่องเที่ยว จุดเริ่มต้นของทุกเส้นทางที่ทรายขาว เราได้พบกับคุณชนินเสียนอิน ประธานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่จะพาเราเที่ยวแบบฉบับคนพื้นที่ในวันนี้ ความไม่ธรรมดาของที่นี่เริ่มตั้งแต่การเดินทาง เพราะการเที่ยวชุมชนทรายขาวต้องนั่งรถจิ๊บโบราณคันเก๋า ค่าบริการเพียง หนึ่งพัน บาท นั่งได้ถึง ห้า คน ลุงโชเฟอร์ใจดี พาเราเที่ยวไป เล่าเรื่องวัฒนธรรมไป ฟังเพลินเลยล่ะค่ะ เราขอให้คุณลุงพาไปยังจุดศรัทธาสำคัญของชุมชน นั่นก็คือวัดทรายขาว วัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยภายในเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์พ่อท่านนอง พระเถระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพรหมวิหารธรรม หลายคนศรัทธาเดินทางมาสักการะไม่ขาดสาย จากวัดทรายขาวเราเดินทางต่อมายังมัสยิดนัดมุดดิน หรือมัสยิดสามร้อยปี มัสยิดเก่าแก่ที่รับการกล่าวขานเรื่องสถาปัตยกรรมมาลายูโบราณแบบชวา ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียว รูปแบบคล้ายโบสถ์วิหารในพระพุทธศาสนาจุดเด่นคือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเก่าแก่ เขียนด้วยมือโดยหญิงชราที่อพยพหนีสงคราม และชาวบ้านยังใช้มัสยิดแห่งนี้ในการประกอบศาสนกิจ เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและความผูกพันของชุมชน ตำบลทรายขาวยังขึ้นชื่อเรื่องผ้าจวนตานี งานทอมือดั้งเดิมที่ยังคงรักษาลวดลายและสีสันแบบพื้นถิ่นไว้อย่างงดงามเส้นไหมแต่ละเส้นผ่านฝีมือช่างทอในชุมชนที่สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษยาวนาน ทำให้ผ้าจวนตานีไม่ใช่แค่สินค้าท้องถิ่น แต่เป็นงานศิลปะที่สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวปัตตานีอย่างลงตัว กลายเป็นของดีประจำถิ่นที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชน และเป็นหมุดหมายที่ผู้มาเยือนมักต้องแวะสัมผัสด้วยตัวเอง
ค่ะ คือผ้าจวนตานีค่ะเราเริ่มเริ่มก็เราทอเป็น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 ผ้าทอนะคะเป็นเป็นเนื้อไหมเป็นผ้าทอ พอช่วงหลังๆนี้เราต่อยอดมาทำเป็นผ้าพิมพ์ โดยใช้ลวดลาย ที่เป็นแบบผ้าทอนั่นแหละค่ะมามาเป็นผ้าพิมพ์ ผ้าจนตานีที่เป็นที่เป็นผ้าทอกับผ้าพิมพ์ของพี่ก็ลักษณะคล้ายกันเลย ผ้าจนตานีนี่นะคะเออถ้าเป็นผ้าทอผ้าหนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือเชิงผ้าเป็นดินแดง ส่วนถัดมาคือส่วนของหัวผ้า เออในช่วงนี้นะคะ หัวผ้าเขาเรียกว่าหัวผ้า ในส่วนของหัวผ้านี้มีห้าถึงหกลายห้าถึงหกสีสีสันต้องตัดกัน แล้วก็มีการกั้นกลางระหว่างลายคือล่องจวนคำว่าจวนนะคะคือการที่ การที่ลายสองลายมาเจอกันค่ะจวนตานี แล้วก็ส่วนถัดมานี่ก็คือส่วนของตัวผ้า
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีธรรมชาติที่สวยงาม น้ำตกทรายขาว แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติชื่อดังของปัตตานี ที่เป็นเหมือนหัวใจของชุมชน น้ำใสไหลเย็นตลอดปี ท่ามกลางผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ และสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาในช่วงฤดูผลไม้ จะได้ลิ้มลองผลไม้หลากชนิด โดยเฉพาะไฮไลท์ของท้องถิ่น อย่างทุเรียนทรายขาวที่รสชาติหวานมันกำลังรอให้คุณมาอร่อยถึงต้น
ท่องเที่ยวชุมชนบ้านทรายขาวนี่ เราตั้งมาประมาณสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ปี ห้าแปดแหล่งท่องเที่ยวก็อย่างอื่นก็มีการนั่งรถจี๊ปโบราณเข้าไปชมวิว แล้วก็ไปตามสวน ผลไม้ต่างๆครับ พวกสวนทุเรียนที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของประเทศไทยครับทุเรียนทรายขาวนี่ขึ้นชื่อมากครับถ้ามาวันเดียวไม่ทันนอนพักเนาะที่โฮมสเตย์ได้เลยครับเพราะเรามีโฮมสเตย์ที่ผ่านการประเมินมาของโครงการท่องเที่ยว ก็หกหลังครับใครที่อยากจะมาเที่ยวบ้านทรายขาวก็ติดต่อ ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านทรายขาว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม
โคกโพ คือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ และทรายขาวคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของปัตตานีที่งดงามด้วยผู้คน วัฒนธรรม ธรรมชาติ และพลังของชุมชน เที่ยวที่นี่แล้วจะรู้ว่าปัตตานีดีจัง ไม่ได้เป็นคำพูด แต่คือความรู้สึกที่สัมผัสได้จริง